เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ อันนี้
ครับผม
เทปนี้
ครับผม
สัปดาห์นี้เราร่วมกันฉลองชัยกันหน่อย
เย้
เนื่องจากยอดจอง
ยอดจองถล่มทลายมากนะครับ
ถูกต้องในงาน Motor Show ปีนี้
ใช่
หนึ่งพันสี่สิบแปด คัน
ปาติโทเยอะม
อืม
รู้ไหม
าก
ว่ารุ่นไหนคือเรือธงของการจอง
รุ่นไหนครับพี่
อาร์ สิบห้า Connected และ อาร์ สิบห้า Connected M
อืม
ปัส
สุดยอด
แน่นอน
automatic ก็ไม่ธรรมดารุ่น
X X Max เอส พี ครับนี่
มาพรีเมียมด้วย
ยอดจองถล่มทลายฮอตมาก แล้วก็เป็นกระแสอย่างต่อเนื่อง
มีของแต่งอยู่ในตัวให้เรียบร้อยแล้วก็มีของพรีเมียมด้วย
โอ้ยพร้อม ใช่ครับ
ใช่
ไม่ธรรมดานะคะรุ่นนี้
ใช่ครับ
เห็นไหมคะ มันเป็นยอดจองที่เรียกว่าสวนกระแสเศรษฐกิจจริง
ใช
ใช่
่
ๆ มันมองเห็นเรื่องของความต้องการของการใช้รถจักรยานยนต์ที่เป็นคุณภาพจริงๆ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็น automatic หรือรถเกียร์
ใช่ครับ
ก่อนอื่นนะคะ เรามาพูดถึงเรื่อง อาร์ สิบห้า Connected กันก่อน
ได้
ได้ครับผม
เพราะเนื่องจากว่าเป็นรุ่นเรือธงในงาน Motor Show ภายใต้บูธของ Yamaha ปีนี้นะคะ
เปิดตัวใหม่เลย
ถูกต้อง
นะครับ
ใช่
ทั้งหมด สี่สี สองรุ่น
นะและที่สำคัญเปิดตัวก่อนใคร
ครับ
ทางอินเทอร์เน็ต
ใช
ใช่
อัน่นี้ต้องถามคุณเกตละ
ก่อนที่จะเปิดตัว Motor Show นะครับเราก็ได้ไปร่วมทดสอบรอบสื่อรอบยูทูบเบอร์กันนะครับ
อืม ใช่
ที่สนามแก่งกระจานเซอร์กิต
โอ้โห อย่างมันเลยครับ
อย่างมันมาก
เป็นยังไงบ้าง
แล้วก็รถนี่ให้ option พิเศษมาเยอะมาก
นี่แหละ
ไม่ว่าจะเป็น
คือ
traction control
ใช่
quick shifter
อืม
ใช่
อืม
ระบบ เอ บี เอส แบบ Dual
อืม
ใช่
โอ้โห ขับในสนามนี่บอกเลยว่าบิดอย่างเดียวแล้วก็ตบเกียร์ตึ้มตึ้มตึ้มไปเลย
ใช่
มาแบบ
อันนี้ตัว อาร์ หนึ่งห้า เอ็ม นะครับ
ใช่ อาร์ หนึ่งห้า
ใช่
Connected เอ บี เอส
ใช่ถ้าเกิดเป็นตัวธรรมดาจะไม่มี Quick Shifter
อืม
อืม
แต่ก็ขับสนุกเหมือนกันเราสองคนเนี่ยครับได้ไปทดสอบขับทั้งสองรุ่น
อืม
ผัดคนละรอบ
อืม
ตอนแรกผมก็ขับแค่รอบเดียวล่ะแต่ขับไปขับมาสนุกขับสิบสองรอบเลย
มันเกิดความมัน
ใช่
ครับ
เลือดเลสซิ่งมันขึ้นมา
ใช่
ใช่
อืม
ทำให้แบบว่ามาเปิดตัวนี้ยอดจองถล่มทลายเลย
นี่แหละ
ใช่
นี่แหละออนไลน์ด้วยนะ
นี่แหละ ขอออนไลน์ก่อน
ออนไลน์เนี่ย
เห็นบอกว่าเป็นปรากฏการณ์แค่แปดนาที
ใช่
เขาเขาจองให้แค่หนึ่งร้อยคัน
ให้หนึ่งร้อยคัน
ครับ ระบุเวลามาหมดภายในแปดนาที
แปดนาที
แปดนาทีหนึ่งร้อยคันถือว่าไม่ธรรมดานะคะคุณ
ใช่ อันนี้คือไม่
ใช่
ผู้ชม
ไม่รวมยอดยอดจองในงานนะ
อ่า
อันนี้คือออนไลน์อย่างเดียว
ออนไลน์รู้สึกว่าจะจองไลน์ช่วงเที่ยงคืนไหมพี่ที่เขาบอกใช่เที่ยง
น่าจะประมาณนั้น
เป็นเวลาพิเศษด้วย
คืน ใช่เป็นเวลาพิเศษด้วยเที่ยง
ใช่
อืม
คืนพอหลังจากเที่ยงคืนปุ๊บแค่แปดนาทีพี่คิดดูดิ
อืม
หนึ่งร้อยคัน
มัน
เกลี้ยง
มันเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า
ใช่
คนต้องการ ถ้าจะพูดถึงเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ย
ใช่
ประวัติศาสตร์ของ อาร์ สิบห้า เราก็ไม่ธรรมดา
ใช
ใช่ครับผ่ม
เพราะว่า Yamaha อาร์ สิบห้า เนี่ยเกิดในช่วงประมาณที่รถสปอร์ตไม่มีป้อนเข้าสู่ตลาด
อืม
แต่ความต้องการของผู้ใช้รถ
ครับ
ต้องการคำว่ารถสปอร์ตมาก
อืม
ครับ
ๆ แล้ว อาร์ สิบห้า ก็เกิดออกมาพร้อมการยอมรับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ
ใช่
ใช่
ประมาณ ห้า หรือ หก ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ Yamaha Connected
ใช่
เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของเขาแล้วเวอร์ชั่นที่จัดเต็ม
ใช่
ใช่ครับ
ดูแล้วเนี่ยอุปกรณ์ของรถ อาร์ สิบห้า Connected นะ เอา Connected ก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็ไปสู่ Connected M
ใช่ครับ
รู้สึกว่าจะให้มาแบบน้องๆ Big Bike เลย
ใช่ครับ
มันมีจะมีของตัว M เนี่ยครับพี่จะมีโหมด race ที่แบบว่าไว้จับเวลารอบแต่ละรอบที่เราขับในสนามได้ด้วยนะพี่
โอ้
อืม
ที่หน้าไมค์อะครับ
อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับและอย่างที่ อาร์ สิบห้า ใส่มาในตัวนี้ก็คือ Y Connect ครับพี่
อืม
ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่สำหรับ Yamaha
ที่พิเศษขึ้นไปกว่านั้นนั่นคือระบบการสื่อสาร
ใช่ ใช่ครับ
ระหว่างรถกับผู้ขับขี่
ใช่ครับผม
ถ้าใครซื้อ Yamaha ในรุ่นที่ใช้ Y Connect แล้วรบกวนให้ regis กันนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
จะได้ใช้ประสิทธิภาพของระบบรถได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าเขาใส่ระบบ ไอ ที ให้เข้ากับไว้ตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ เรามาคุยกันต่อ
ครับ
เกิดจากการ test มา
ครับ
แล้วพอเรา test แล้วเรารู้สึกเราติดใจไหม ติดใจตรงไหน
ติดใจตรงไหนก็คือที่ได้ไปทดสอบในสนามนะครับคือโอกาสน้อยครั้งที่เราจะได้ไปขับในสนามแบบนั้นแล้วใส่ชุด racing suit อะครับพี่มันโอกาสใช่เต็มสูตรน้อยมากแล้วได้ไปทดสอบจริงๆการเทโค้งจริงๆการแบบบิดคันเร่งเติมคันเร่งในสนามนี่เป็นอะไรที่แบบประสบการณ์ที่ดีมากครับ
เต็มสูตร อืม
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี
Yamaha จัดให้เต็ม
ใช่ครับ
แล้วก็เราได้ test ช่วงของการเทโค้งไหม
เทครับเทครับเท
เทแล้วรู้สึกยังไง เช็คพื้นเลยไหม พื้นสะอาดเลยไหม
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้นครับพี่ผมกลัวรถเขาจะล้มใครเป็นคันแรกของประเทศไทยผมก็เลยแค่แบบแค่พอขับสนุกสนุกครับพี่แต่ตัวที่มี
อืม
Quick Shifter เนี่ยครับคือเราสามารถแบบตบเกียร์ขึ้นโดยไม่ต้องแบบกำคลัตช์อย่างเงี้ยมันออกโค้งดีมากเลยครับ
คือพูดง่ายๆว่าไหล
ไหลได้เลย
ไหลเต็มๆ
ใช่
โดยที่ไม่มีอะไรสะดุดเลย
ใช่ครับผม
โอ้โห สุดยอด แล้วทางนี้ความรู้สึกเป็นยังไงหลังหลังจากเราเทสมา
ก็โอ้โหรู้สึกว่า Yamaha ให้ของมาจัดเต็มมาก
อืม
ใช่ครับทั้งระบบอื่นๆ
ใช้อะไรบ้างที่เป็นพิเศษ
ก็มี traction control ที่เวลาเราเลี้ยวโค้ง
อันนี้ถนัดรถใหญ่
ใช่
เลี้ยวโค้งแล้วเราต้องเหมือนว่าต้องชะลอแล้วก็ต้องเอ่อเลี้ยงคันเร่งไว้ใช่ไหมแต่
อืม
อาร์ สิบห้า เนี่ยสามารถเปิดไปเลยโดยรถไม่สะบัด
ใช่ล้อไม่สะบัด
ล้อไม่สะบัด
กันสะบัด
ใช่
อ่ากันรถสะบัด
ใช่ครับเป็นระบบ traction control
ก็เท่ากับไม่ต้องไม่มีอะไรสะดุดในช่วงที่เราเทโค้ง
ใช่ก็ซึ่งสามารถถ้าเป็นสนามแข่งก็คือไปได้ไวกว่าคนอื่น
อันนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีการแข่ง
ใช่ครับ
การแข่งขันระดับโลกเลยนะ
ใช่
อาร์ สิบห้า ถอดมา
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่าใครใช้ อาร์ วัน หรือ อาร์ วัน เอ็ม อยู่ ตัวนี้ก็น้องๆเขา
ใช่โอ้ถอดแบบมาเลย
หน้าเขาก็ใช่
ใช่
อาร์ วัน เอ็ม เลยนะ
ใช่
มองเรามองจากบูธมานะ
สีเสยเหมือนเป๊ะ
เป๊ะทุกอย่าง
อาร์ วัน เอ็ม ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับต้อง อาร์ เจ็ด ครับพี่ตอนนี้ อาร์ เจ็ด นี่แบบไปจอดข้างกันผมนึกว่ารุ่นเดียวกันพี่
อืม
คือด้วยมิติรถ
ใช่ด้วยมิติรถ
ด้วยมิติรถ ก็เหมือน
ใกล้เคียงเลย
เหมือน S-Max กับ T-Max อะ
ใช่ครับ
อืม
มิติก็จะเท่าไล่ๆกันอยู่
ใช่ครับ
คนไม่รู้คนมองไม่ผิด ไม่ต้องไปดูซีซีหน้าเขาก็คล้ายกัน
คล้ายกันมาก
คล้ายกันมาก อ่ะ กลับเข้าสู่เรื่องของ Motor Show กัน วันนี้เรามาสรุป อาร์ สิบห้า Connected โดยเฉพาะ
ครับ
Connected M
ครับ
ครับ
จริงๆแล้ว สอง รุ่นนี้ เท่าที่ดูยอดจองนะคะ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือว่าในบูธเนี่ย ก็เห็นว่า อาร์ สิบห้า Connected M เอ บี เอส รู้สึกว่าจะขายดีกว่า
ขายดีกว่าครับ
ใช่ครับ ขายดีกว่าด้วยแล้วผมเห็นตอนนี้ก็มีคนรับรถแล้วนะครับพี่
อืม
เหรอ
ใช่ครับมีคนเริ่มรับรถแล้ว
ไอ้ไอ้ที่แบบว่าทำหมายเลขทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย หมายเลขหนึ่งเนี่ยเขารู้กัน
หมายเลข
อ๋อ
หรือยังเขาประกาศหรือยังว่าเป็นใคร
ยังครับยังไม่ประกาศครับเขาต้องรอจับฉลากอีกทีหนึงครับพี่
อืม
อ๋อ ต้องจับฉลากกันอีกที
อืม
ใช่
เดี๋ยวเรา
ใช่
จับฉลาก
ต้องตามติดข่าวนี้
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เชิญ
ใช่
คนที่เป็นหมายเลขหนึ่งมานั่งคุยกับเราตรงนี้กัน
อืมถ้าเป็นไปได้นะอยากคุยด้วย
อ๋ออยากคุยด้วยจริงๆ
ใช่
ว่า
เดี๋ยว
อืม
เขามีความรู้สึกยังไง
เราจะไปสืบมาให้ได้ว่าเป็นใครดีกว่า
อืม
ราคาราคาราคาของหมายเลขทะเบียนอันนี้
ราคามูลค่าเกือบแสนครับผมเลขทะเบียนหนึ่งตัวเดียวครับผม
หนึ่งตัวเดียวเนี่ยนะเหมือนได้รถฟรี
ใช่ครับ เป็นหมวดหมวดเก่าหมวดเก่าจะมีราคาสูงกว่า
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ไม่ธรรมดา อันนี้ก็เป็นการสรุปคร่าวๆนะคะสำหรับรุ่นนี้
ครับ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวและข่าวดีๆมาเสนอกับคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน